ข้อ สิบเอ็ด เขาให้แกนเอกของวงรีเชื่อมระหว่างจุดตัดของวงกลมสองวงนี้นะ ก็ก่อนอื่นเราจะต้องหาจุดตัดของสองวงกลมนี้ก่อน วิธีหาก็คือเราจะเอาวงกลมสองวงนี้มาแก้ระบบสมการกันนะ ก็จากสมการแรกเราจะมีตัวนี้เท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราจะสามารถแทนตัวนี้ในสมการที่สองด้วย ยี่สิบห้า ได้นะ ก็รวมตัวเลขแล้วย้ายไปทางขวา แล้วเอา หก หารก็จะได้ y เท่ากับลบสามนะ ก็แทน y ตรงนี้ด้วยลบสาม ยกกำลังสองก็จะเป็นบวกเก้า ย้ายไปลบทางขวาก็จะเป็น สิบหก นะ ก็จะได้ x เท่ากับ สี่ กับลบสี่ แล้วเรามี y เท่ากับลบสาม ก็จะได้จุดตัดก็คือ สี่ ลบสาม กับลบสี่ ลบสาม แบบนี้นะ แล้วเขาให้แกนเอกของวงรีเชื่อมระหว่างสองจุดนี้ เพราะฉะนั้นก็จะวาดรูปได้เป็นแบบนี้นะ ก็จุดตรงกลางระหว่างลบสี่กับสี่เนี่ยก็คือ x เท่ากับศูนย์นะ ก็จะได้จุดศูนย์กลางวงรีก็คือจุดศูนย์ลบสามแบบนี้นะ ข้อนี้เขาให้โฟกัสอยู่บนเส้นตรงนี้ ก็สมการนี้เนี่ยถ้าเราย้ายสองรูทสามไปทางขวาก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ถ้าวาดรูปก็จะได้เป็นเส้นตรงเส้นนี้นะ ก็แปลว่าจุดโฟกัสเนี่ยจะต้องอยู่บนเส้นตรงเส้นนี้ ก็จะได้จุดโฟกัสก็คือจุดนี้นั่นเองนะ ข้อนี้เขาถามสมการวงรีตรงกับข้อใด ก็ถ้าจะหาสมการวงรีก็ต้องหาค่า a กับ b มาแทนในสมการวงรีนะ a เนี่ยก็คือระยะระหว่างจุดศูนย์กลางไปถึงจุดยอด ก็จากศูนย์ถึงสี่เนี่ยจะมีระยะเนี้ยเท่ากับสี่ ก็จะได้ a เท่ากับสี่นะ แล้วระยะจากจุดศูนย์กลางไปถึงจุดโฟกัสก็คือค่า c ก็ตรงนี้ x เท่ากับศูนย์ จุดนี้ x เท่ากับลบสองรูทสาม ก็จะได้ระยะเนี้ยเท่ากับสองรูทสาม ก็จะได้ c เท่ากับสองรูทสามนะ แต่ว่า c เนี่ยมีสูตรหาก็คือสูตรนี้ ก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง แล้วแทน a เท่ากับสี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ย้ายข้าง b กำลังสองไปทางขวา ย้ายสิบสองไปลบทางซ้าย ก็จะได้ b กำลังสองเท่ากับสี่ ก็ถ้าเราจะหาสมการวงรีเนี่ย เดี๋ยวเราเอา b กำลังสองไปแทนเลยก็ได้นะ ก็วงรีแนวนอนเนี่ยจะมีรูปสมการก็คือแบบนี้ ก็จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ลบสาม ก็จะได้ h เท่ากับศูนย์ แล้วก็ k เท่ากับลบสามนะ ก็เอาไปแทนในนี้ ก็ลบลบจะเป็นบวก ก็เป็นแบบนี้นะ แล้ว a เท่ากับสี่ ก็เป็นแบบนี้ แล้ว b กำลังสองเท่ากับสี่ ก็จะแทนได้เป็นแบบนี้นะ ก็เอาสิบหกคูณตลอด แล้วใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็กระจายสี่เข้ามา แล้วย้ายสิบหกไปลบ ก็จะได้สมการวงรีเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนั่นเอง